ใครมีเหรียญ10 บาทสภาพใหม่ๆนะครับขอแค่สภาพใหม่ๆ2พ.ศ.ใหม่ดังต่อไปนี้นะครับเรายินดีรับซื้อแผงครับเพื่อนๆครับข้อมูลเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ครับ Siam Channel จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาท2 พ.ศ.ดังต่อไปนี้นะครับขอให้เป็นสภาพใหม่นะครับเรารับซื้อราคาสูงทันทีนะครับก่อนอื่นขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครที่ต้องการติดต่อ Siam Channel ครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับ นี่เป็น ID ของเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 Line ID นะครับ3ช่องทางเลยนะครับไลน์ด้านบนนั้นสยาม FC คุยสดตอบสดให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ต้องการคุยสดก็แอดที่สยาม FC นะครับส่วนไลน์แอดด้านล่างนั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับมี2ไลน์ด้วยกันส่งภาพประเมินราคาอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเกิดว่าของท่านมีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีนะครับเกิดไม่ตรงสเปคใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับมาดู2พ.ศ.ดังต่อไปนี้ทำไมถึงซื้อราคาแพงนะครับขออย่างเดียวขอจุดเดียวก็คือขอให้มีสภาพใหม่ครับเราซื้อสูงนะครับเป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ.ใหม่ที่เราจะประกาศรับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าใครมี เหรียญปีนี้นะครับต้องบอกว่าเหรียญปีนี้นั้นนะครับในท้องตลาดทั่วไปยังไม่มีการรับซื้ออย่างเป็นทางการนะครับแต่ Siam Channel ขอประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการเจ้าแรกเลยแล้วกันนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญ10 บาทครับถ้าเป็นสภาพใหม่เรารับซื้อพ.ศ.อะไรนะครับเพื่อนๆครับเหรียญ10 บาทพ.ศ.นี้นะครับผลิตเยอะนะครับต้องบอกว่ามีขบวนการผลิตนั้นจำนวนมากหลักล้านนะครับเหรียญนี้นะครับนี่ฮะเหรียญนี้ครับเป็นปีพ.ศ.นี้ครับที่เราจะรับซื้อนะครับ เป็นปีพ.ศ. 2534 ครับ ปี 2534 นี้นะครับมีขบวนการผลิตทั้งสิ้นนั้นอยู่ที่ 1,380,650 เหรียญครับ ถือว่าไม่น้อยครับมีจำนวนการผลิตนั้นจำนวนมากครับนะครับสูงถึง 1,380,650 เหรียญตามข้อมูลนะครับเป็นเหรียญ10 บาทปี 2534 ครับเรายินดีประเมินราคาให้นะครับตั้งแต่ราคานะครับ30 บาทขึ้นไปนะครับขอให้เป็นสภาพแบบนี้นะครับ ขอให้เป็นสภาพแบบนี้ครับคือสภาพสวยนะครับไม่ผ่านงานใช้นะครับถ้าใครมีนะครับเรายินดีรับซื้อในช่วงนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับในปี 2534 ครับขอเป็นสภาพใหม่เท่านั้นนะครับขอเป็นสภาพเหมือนอย่างเหรียญนี้นะครับขอเป็นสภาพใหม่เท่านั้นนะครับในปี 2534 นะครับเรายินดีรับซื้อให้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะครับสภาพที่ยังไม่ผ่านงานใช้แบบนี้ใหม่ๆแบบนี้นะครับในปี 34 นั้นก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้เลยนะครับเราขอประกาศรับซื้อนะครับในคลิปนี้นะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะครับเหรียญที่2พ.ศ.ที่2เนี่ยนะฮะถ้าเป็นสภาพใหม่ นะครับฟังให้ดีนะครับเพื่อนๆครับถ้าเหรียญนี้เป็นสภาพใหม่ผมประเมินราคาสูงถึง700 บาทต่อเหรียญครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้นนะครับเป็นเหรียญ10 บาทเหมือนกันนะครับขบวนการผลิตนั้นไม่น้อยนะครับ เหรียญนี้นะครับใครที่มีเหรียญ10 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าสาเหตุที่รับซื้อแพงนั้นเพราะอะไร ขอให้เป็นสภาพใหม่นะครับก็จะมีราคาสูงถึง700นะครับเหรียญนี้ก็เช่นกันครับเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญปี 2541 ครับ ใครมีปี 2541 เนี่ยสังเกตดูจุดที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพใหม่ผมยินดีรับซื้อในราคาเหรียญละ700 บาทนะครับซึ่งเหรียญปี 2541 นี้นะครับขบวนการผลิตทั้งสิ้นนั้นอยู่ที่ 970,000 เหรียญครับถือว่าไม่น้อยครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆครับ 970,000 นะฮะยังหาชมได้ง่ายอยู่นะครับแต่ว่านะครับผมต้องการเหรียญสภาพใหม่นะครับถึงจะได้ราคาแพงแต่ถ้าสภาพผ่านงานใช้แบบนี้ก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้ตั้งแต่50 บาทขึ้นไปนะครับมาดูข้อมูลครับทำไมถึงรับซื้อแพงเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับเหรียญนี้จะมีความต่างจากเหรียญทั่วไปคือจะมีขีดแตกๆเหมือนตะวันตกดินครับแต่ว่าเหรียญนี้ไม่ใหม่ก็แค่นั้นเอง นะครับถ้าเป็นเหรียญใหม่นั้นจะมีราคาแพงขออนุญาตนะครับขออนุญาตส่องนิดนึงนะฮะ สังเกตดูนะครับนี่ฮะจะเป็นขีดๆนะฮะเป็นขีดเป็นขีดเหมือนตะวันตกดินนะฮะในเหรียญนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ จะเป็นขีดๆเหมือนตะวันตกดินในเหรียญนะฮะแต่ถ้าเป็นสภาพใหม่เนี่ยผมซื้อแพงเลย เหรียญนี้นะครับประเมินราคาสูงถึง700นะครับเห็นไหมครับ จะมีขีดนะฮะเพื่อนๆครับเป็นขีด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 นะฮะ เหมือนตะวันตกดินนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้านะฮะดูด้านหน้านะครับ นี่ฮะ เหรียญถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นสภาพใหม่นั้นจะประเมินราคาสูงถึง700นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตส่องนิดนึงนะครับให้เพื่อนๆดูความสวยงามเห็นไหมครับ นี่ฮะ จะเป็นรอยขีดๆนี่ฮะเสียอย่างเดียวนะครับเหรียญนี้นั้นไม่ใหม่แค่นั้นเอง ถ้าใหม่นี่มีราคาแพงเลยนะครับ700เลยนะครับเห็นไหมครับ เป็นรอยขีดๆแตกๆนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับแบบนี้นะครับอยู่บนเหรียญนะฮะ เป็นรอยขีดๆแตกๆเหมือนตะวันตกดินนะฮะอยู่บนเหรียญเนี่ยฮะอยู่ขอบเหรียญเนี่ยด้านในเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆส่องดูนะครับสังเกตดูนะครับ นะฮะเหรียญนี้ก็ประเมินราคาสูงอยู่นะครับก็ประมาณ60 บาทขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเป็นขีดๆแบบนี้นะครับถ้าใครมีนะฮะถ้าเป็นสภาพใหม่นั้นนะฮะจะให้ราคาสูงถึง700 บาทครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผิวของเหรียญนั้นจะไม่เรียบนะครับแต่จะเป็นขีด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 เหมือนตะวันตกดินนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยตามวงในขอบเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะฮะเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับอย่าไปขายในราคาที่ถูกนะครับผมรับซื้อแพงนะฮะ ขอให้เป็นสภาพใหม่เห็นไหมครับเนี่ยฮะเป็นรอยขีดเนี่ย นี่ฮะเป็นขีดขีดเยอะๆเหมือนขนแมวนะครับเพื่อนๆนะฮะดูสวยงามนะครับแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าแค่นั้นเองเนี่ย นะครับเป็นขีดๆแตกๆแบบนี้ นะครับถ้าท่านมีนะครับถ้าท่านมีนะฮะปี 2541 เห็นไหมครับเนี่ย เป็นรอยขีดๆนี่นะฮะเป็นดำๆเนี่ยนะครับคือรอยขีดนะไม่ใช่รอยคราบเลอะนะครับเนี่ยฮะ เป็นรอยขีดๆแตกๆนี่นะครับเนี่ยที่อยู่บนเหรียญแบบนี้นะครับทำให้มูลค่าของเหรียญนั้นมีราคาแพงทันทีครับแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอสภาพใหม่ๆนะครับแบบนี้นะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับเราก็ยินดีที่จะรับซื้อในราคาที่สูงนะครับแล้วก็ประกาศรับซื้อในเรื่องของเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญครุฑ1บาทครุฑ5บาททุกชนิดนะครับยินดีรับซื้อแบบไม่อั้นนะครับในขณะนี้นะครับเพื่อนๆครับใครที่พบเจอ2เหรียญ2พศนี้ก็ส่งมาขายได้ที่ ID นี้ครับนี่คือ ID Siam Channel นะครับบอกอีกทีนะครับมี3 ID นะครับด้านบนนั้นนะครับตอบสดคุยสดให้นะครับใครต้องการพูดคุยสดก็แอดที่สยาม FC นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ